เจอกันอีกแล้วนะคะ กับร้านลุงหารไม้เก่าบ้านน็อคดาวน์ค่ะ วันนี้แอดมินจะพาขึ้นชมบ้านโมเดิร์นหลังคา2สเต็ปยกสูง 2 เมตร 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง มีระเบียงหน้าค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพื้นที่รอบๆกันได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้จะเป็นบันไดตัว L มีชานพัก และมีประตูกันหมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในบ้านกันเลยค่ะ ถัดไปจะเป็นระเบียงหน้านะคะ ระเบียงหน้าขนาดหน้ากว้าง4เมตร10คูณ3เมตร งานฝ้าจะเป็นงานฝ้าเรียบลายหมากฮอต มีม้านั่งเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ ถัดไปจะเป็นห้องโถงนะคะ ห้องโถงขนาดหน้ากว้าง3เมตร10คูณ6เมตร40 งานฝ้าจะเป็นงานฝ้าเรียบลายหมากฮอต มีเคาน์เตอร์2ชุด และประตูหน้าต่างจะเป็นบานเลื่อนสไลด์หมดเลยค่ะ ถัดไปจะเป็นห้องนอน1นะคะ ห้องนอน1ขนาดหน้ากว้าง3เมตร10คูณ3เมตร20 งานฝ้าจะเป็นงานฝ้าหลุมไม้และแนงมีโคมดาว พร้อมบุผนังกันแอร์ออกเรียบร้อย ส่วนประตูหน้าต่างจะเป็นบานเลื่อนสไลด์หมดเลยค่ะ ถัดไปจะเป็นห้องนอน2นะคะ ห้องนอน2ขนาดหน้ากว้าง3เมตร10คูณ3เมตร20งานฝ้าจะเป็นงานฝ้าหลุมไม้ระแนงมีโคมดาว พร้อมบุผนังกันแอร์ออกเรียบร้อยค่ะ ส่วนประตูหน้าต่างจะเป็นบานเลื่อนสไลด์หมดเลยค่ะ ถัดไปจะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำขนาดหน้ากว้างเมตร50คูณ2เมตร งานฝ้าจะเป็นงานฝ้าเรียบไม้ระแนง บุผนังด้วยสมาร์ทบอร์ดเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำทางร้านจะเตรียมเป็นพื้นที่สำหรับทำห้องน้ำไว้ให้นะคะ ราคานี้จะยังไม่ได้รวมสุขภัณฑ์ห้องน้ำค่ะ ลูกค้าสามารถนำไปปูปูนกระเบื้องทับได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆของบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้ขนาดหน้ากว้าง6เมตร20คูณ9เมตร40ราคาอยู่ที่ 600,000 บาท จัดโปรลดเหลือ 580,000 บาท แถมแอร์2เครื่อง และแถมเดินระบบไฟภายในบ้านทั้งหลังเลยค่ะ ถ้าหากลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสามารถทักแชทเพจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ